สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แก้มค่ะ
กัฟครับ วันนี้มาพบกับแก้มกัฟพากินพาเที่ยว เมนูวันนี้คือ
ข้าวซอยไก่นะคะ
ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มกินได้เลย
อย่าเพิ่งนะทุกคน พี่แก้มขอผักออกก่อนแล้วก็คนแล้วก็ชิมก่อนนะ
แป๊บนึงนะทุกคน เรามาคนก่อนนะทุกคน
ใช่ คนได้เลย เช็ดด้วยนะคะ ต้องรักษาความอนามัย
แก้มคนเลย โอ้ my god
<gasps> โอ้ my god ทุกคน ไข่ก็จะไม่เป็นแก่นละสิ เราต้องทำยังไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
นี่นะทุกคน พริกเยอะๆเลยเนี่ย <gasps> ว้าว น่ากินจัง
น่ากินมากเลยนะทุกคน
จริงด้วย
มาชิมก่อนนะทุกคน
ทุกคนเรามาชิมกันก่อนเนาะว่าขาดอะไรไหม จะได้ให้พ่อกับแม่
ได้นะทุกคน
อร่อยแล้วนะทุกคน พร้อม ถ้าอร่อยแล้วก็
เริ่มกิน
เริ่มกินได้เลย
เปิดประเดิมด้วยเส้นเลยนะทุกคน
นี่นะทุกคน ข้าวซอยไก่เน้นๆเลย
ได้แล้ว
มากินกันนะทุกคน
ต้องแบบนี้
อร่อยมาก
เรากินไข่
น้องแกะเลย ทุกคนแล้วก็แกะไปแล้วนะกลัวแกะไม่ได้ เพิ่มสักนิดนึง กรอบมาก
ตามด้วยเส้นนะครับ
ไก่นะคนอันเนี้ยเนื้อ
ทุกคนมีเกี๊ยวด้วย
ใช่แล้ว
กี่โมงแล้ว ดูดิ โอเคละ
ไข่อันใหญ่ๆนะทุกคน
เนื้อไก่ โมงแล้วปะ
อร่อยมาก นี่นะคะทุกคน
นี่ครับแคบหมู
อร่อยมาก
แคบหมูแบบใหม่ เตรียมน้ำหน่อย
กินไปเลยค่ะทุกคนอร่อยมาก
ทุกคนผมชอบแคบหมู มันอร่อย ว่าอันนี้อร่อยแน่เลยทุกคน แคบหมู
อันนี้ที่เรากินก็เป็นไข่นะทุกคน
ตามด้วยไข่ต้มนะครับ
ทุกคนเราก็เช็ดนะร้อนขอบปากมากตอนเนี้ย แสบมาก กระดูก
ไก่ อร่อย แคบหมูนุ่มๆ ไข่ขาว
คนนี่นะเส้นน่ะ เนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเราคลิปให้ดูใหม่ นี่เลย จะทำไง เออ นี่เลย เป็นบะหมี่เหลือง บะหมี่แบนน่ะ เส้นก็เหนียวนุ่มอร่อยมากทุกคน
เส้นสไตล์เหนียวปะ เนื้อไก่ครับ
มาเพิ่มบำรุงด้วยผัก
ตามเนื้อไก่นะครับ แล้วก็ไข่ขาว น้ำหน่อย น้ำหน่อย
นะทุกคน แล้วก็มากินแคบหมูกรอบๆเนาะ ใส่ลงไปเลย ตรงนี้ก็ให้ถ้วยน้องเนาะ อย่างนี้เลย อร่อย
แคบหมูกรอบมาก ทุกคน ผมชอบแคบหมูไหม้นะ นิ่มด้วย นี่แคบหมู
อันนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะทุกคน ไข่ตุ๋ม
ไข่ตุ๋ม
ที่เราอันนั้นออกมาแล้วมันก็เป็นกระดูกนะ ไม่มีอะไรค่ะทุกคน เป็นอุบัติเหตุ
ตะเกียบอยู่นั่นน่ะ พอแล้ว พอแล้ว จบ สำหรับ EP นี้พี่แก้มน้องกัฟก็อิ่มไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะทุกคน
บ๊ายบาย